สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนทรีจันลงบุตร ประธานกรรมการบริหารบริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชน วันนี้ดิฉันจะมาขอนำเสนอ ผลงานของบริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนนะคะ บริษัทเทคโนเมดิคอล เป็น Importer แล้วก็ Distributor สำหรับเครื่องมือแพทย์ ชนิดอุปกรณ์ใช้ครั้งเดียวทิ้งค่ะ เรานำเข้าจากประเทศ โลกนะคะ ได้แก่ ตั้งแต่อเมริกาฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ทางด้านยุโรปนะคะ อังกฤษ ใน ทางเอเชียก็มีญี่ปุ่น ไต้หวัน ประเทศจีน มาเลเซีย แล้วก็อินเดียเป็นต้นค่ะ บริษัทของเรา ได้ มีบริษัทลูกคือบริษัท The Parent นะคะ แล้วก็บริษัท TM Trading บริษัท The Parent นี่ก็ดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ทำด้าน Wellness ด้วย ค่ะ นี่เป็นยอดขายของบริษัทนะคะ เมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ 705 ล้าน ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่บริษัทขายอยู่นะคะ แบ่งออกมาเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่อุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งใน ห้องผ่าตัดนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คืออุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งใน ห้องทำให้ปราศจากเชื้อ นะคะ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มอุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งเครื่องตรวจฮีโมโกลบิน นะคะ ในธนาคารเลือด และอุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งใน วอร์ดต่างๆ รวมถึง ICU ด้วย นะคะ กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มเครื่องมือผ่าตัด นะคะ สามารถที่จะ ใช้ผ่าตัด เรามีทุกกลุ่มของเครื่องมือผ่าตัด ตั้งแต่สมองหัวใจ ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีกลุ่มที่ผลิต สินค้า OEM ภายใต้แบรนด์ของ TM หรือ Techno Medical นะคะ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย เป็น จำนวนเงินถึง ประมาณ 120 ล้านบาทนะคะ หรือ เทียบเท่าประมาณ 21% ของยอดขาย แล้ว นอกจากนี้เรายังมีสินค้าที่ขายทางด้านออนไลน์นะคะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้า เกี่ยวกับ ผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเตียง ค่ะและอุปกรณ์ออกกำลังกายของผู้สูงอายุและอุปกรณ์ สำหรับผู้สูงอายุครบวงจรเลยค่ะ ว่างๆท่านผู้ถือหุ้นแวะเข้ามาชม ที่ โชว์รูมของเราได้นะคะเราขายแต่อุปกรณ์ที่มีคุณภาพ นะคะ ระดับมาตรฐานเท่านั้นค่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่จำหน่ายนะคะที่โชว์รูมของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นเตียงรถเข็นนะคะยาสระผมของผู้สูงอายุค่ะ ลูกค้าของเราก็จะเป็นโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลเนี่ย ซึ่งปัจจุบันมี 1,100 โรงพยาบาลเป็นลูกค้าของเรา 993 โรงพยาบาลหรือเทียบเท่ากับ 90% นะคะ โรงพยาบาลเอกชน 475 โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลของเป็นลูกค้าของเราเนี่ย 337 หรือเทียบเท่า 71% ค่ะ นี่เป็น ใบ certificate ต่างๆนะคะ ที่บริษัทเทคโนเมดิคอลได้รับนะคะ ได้แก่ Good Distribution Practice นะคะซึ่งเป็น ใบ cer ที่ทางอย.นะคะ มีกำหนดให้ว่า บริษัทเครื่องมือแพทย์เนี่ย ในการส่งสินค้าให้กับ ลูกค้าต่างๆทุกในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเนี่ย จะต้องมีใบ certificate นี้คือใบ certificate ของ Good Distribution นะคะ Practice นี้ค่ะ จึงทำให้เราอาจจะมีโอกาส นะคะเป็นตัวแทนของการนำส่งสินค้า นะคะไปยังโรงพยาบาลต่างๆสำหรับบริษัทที่ยังไม่ได้รับ ใบ certificate นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เราสามารถทำได้ต่อไป ค่ะต่อไปขอเรียนเชิญคุณหมอวิรุณนะคะ CEO ของ The Parents ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิรุณพรพัฒกุลนะครับ เป็น CEO ของบริษัท The Parent นะครับ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลเกี่ยวกับศูนย์ผู้สูงอายุ Wellness กับ Rehabilitation Center ครับ ของศูนย์เราเนี่ยเป็นระดับพรีเมียมนะครับ แล้วก็ดูแล ผู้สูงอายุหรือว่าดูแลลูกค้าหรือว่าผู้มารับบริการเนี่ยให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แล้วก็ดูแลด้วยความอบอุ่น ดูแลด้วยทีมที่สหสาขาวิชาชีพครับ สำหรับบริษัท The Parent ก็มี 3 ส่วนสำคัญคือ โรงเรียนบริบาล ซึ่งผลิตนักบริบาลสุขภาพ 420 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะป้อนตลาดแล้วก็นำมาใช้ใน Wellness กับ Rehabilitation ของเราครับสำหรับส่วนที่ 2 ก็คือ Wellness Nursing Home ซึ่งดูแลผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ดูแล Long Term Care ขณะนี้เราก็ขยายบริการไปสู่การดูแล Palliative Care ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ The Parent Polyclinic ซึ่งเป็นคลินิก Wellness กับคลินิกฟื้นฟูสภาพนะครับ ที่มีแพทย์พยาบาล และก็ผู้เชี่ยวชาญในการดูแล ในแต่ละสาขาครับ ครับสำหรับส่วนของโรงเรียนพยาบาลเนี่ยโรงเรียนบริบาล The Parent เนี่ยนะครับ เราเปิดการศึกษาตั้งแต่ปี 2565 นะครับ ขณะนี้เราก็ เปิดไปถึง 6 รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็มีนักเรียน 50 กว่าคน แล้วก็บรรจุ เป็นพนักงานของเรา 12 คนนะครับ ในปี 2569 เนี่ยเรามีแผนจะเพิ่มหลักสูตรเป็นหลักสูตร Caregiver Plus ซึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอาหรับด้วยนะเพื่อที่จะส่งออกไปดูแลพวก medical tourism ตามโรงพยาบาลต่างๆ ครับ สไลด์ต่อไปครับ สำหรับ The Parent Wellness Rehabilitation Center ของเราที่เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ศูนย์ดูแล Long Term Care ศูนย์ดูแล Palliative Care และก็มี Polyclinic อยู่ในชั้น 4 นะครับ เราก็ดูแลสหสาขาวิชาชีพ แล้วก็ด้วยศาสตร์ทุกศาสตร์นะครับ สไลด์ต่อไป ครับ ความเติบโตของเราเนี่ยนะครับ ก็จากปี 2566 ที่เป็นปีเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ปี 205 200 2567 ก็เพิ่ม คนไข้เพิ่มขึ้นที่อยู่กับเรา แล้วก็อยู่นานขึ้นนะครับ แล้วก็ ปีนี้ 2568 เนี่ยก็ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ขณะนี้เรามี เตียงที่จะให้บริการประมาณ 50-65 เตียงนะครับ แล้วก็อัตราของเตียงเราประมาณ 80%ครับ สำหรับ The Parent Polyclinic เนี่ยนะครับ เราเปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2566 นะครับ ขณะนี้ก็พัฒนาบริการดูแลเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมน มีแพทย์แผนจีน ดูแลเกี่ยวกับ anti aging นะครับ ดูแลเรื่องกายภาพบำบัด แล้วก็ดูแลเรื่องหัตถการต่างๆ ทางการพยาบาลที่ให้บริการกับ Long Term Care แล้วก็มีเรื่องของการนวดแผนไทยด้านส่งเสริมสุขภาพครับ กลยุทธ์ในการเพิ่มลูกค้าเข้ามาที่ The Parent ที่เราวางไว้ก็คือว่า ลูกค้าเดิมนะครับ ลูกค้าระดับพรีเมียมเนี่ยเราก็ รักษาฐานลูกค้าเดิม แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการให้บริการมากขึ้นนะครับ เพิ่มลูกค้าใหม่เนี่ยนะครับ ขณะนี้เราก็ใช้ digital marketing ในการที่ให้คนรับรู้แล้วก็มาใช้บริการเรามากขึ้นนะครับสำหรับด้านการตลาดเนี่ยเราก็โฟกัสไปในกลุ่มลูกค้าพรีเมียม แล้วก็คนที่ต้องการการดูแลที่ป้องกันไม่ให้ป้องกันมากกว่าการรักษาครับ
ค่ะขอบคุณต่อไปก็ คุณปรางฉายนะคะ
เดี๋ยวกดเองก็ได้
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันปรางฉายจันลงบุตรนะคะเป็น CFO บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนค่ะ ก็เดี๋ยวจะมารายงานผลประกอบการ 9 เดือนของปี 2025 นะคะสำหรับยอดขายจากการขายเครื่องมือแพทย์เนี่ยในเดือน 9 เดือนปีนี้เนี่ยเราปิดที่ 505.9 ล้านนะคะลดลงไปประมาณ 26 ล้านหรือประมาณ 5% เนี่ยยอดขายที่ลดลงเนี่ยมาจากยอดขายสินค้ากลุ่มใช้แล้วทิ้งลดลงเป็นหลักนะคะเนื่องมาจากว่า บริษัทเนี่ยมีนโยบายที่จะลดการขายสินค้าที่มีการแข่งขันสูงแล้วก็มี margin ต่ำลงนะคะ อันนี้ก็คืออันที่1แล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือบริษัทเนี่ยหันไปขายสินค้าจาก ที่นำเข้าจากประเทศจีนมากขึ้นนะคะแทนสินค้าที่นำเข้าเดิมมาจากอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ ที่ทำแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสินค้าที่มาจากจีนเนี่ยก็ มีต้นทุนที่ถูกกว่านะคะสินค้าจากอเมริกาและยุโรปก็เลยส่งผล ให้ตัว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยอดราคาขายสินค้า จากประเทศจีนเนี่ยก็จะต่ำกว่าสินค้าจากอเมริกาและยุโรปนะคะก็เลยส่งผลให้ ยอดขายลดลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัว gross profit เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยมีต้นทุนที่ถูกกว่า นะคะ แล้วก็สำหรับรายได้จากการให้บริการเนี่ยก็9 เดือนปีนี้นี่อยู่ที่17ล้านนะคะเพิ่มขึ้นมาประมาณ6ล้านหรือกว่า 64% เนี่ยอันนี้จะเป็นรายได้จากการให้บริการ Nursing Home ที่ The Parent นะคะ ก็ที่ยอดค่ะรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากการที่มี ผู้เข้ามาใช้บริการมากขึ้นนะคะจากเดิมในปี 2024 เนี่ยมี ผู้มาใช้บริการเฉลี่ยอยู่ที่30เตียงต่อเดือนนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น40เตียงต่อเดือนในปีนี้นะคะ สำหรับตัว ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยก็ลดลงนะคะเนื่องจากว่า บริษัทเนี่ยสามารถที่จะ บริหารจัดการ สินค้าคงเหลือได้ดีขึ้นลด ผลเสียหายจากสินค้าหมดอายุนะคะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยก็ลดลง ซึ่งค่าใช้จ่ายบางตัวเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับยอดขายนะคะเมื่อยอดขายลดค่าใช้จ่ายก็จะลด ลงอย่างเช่นตัวค่าคอมมิชชั่นที่ให้แก่แทนขายนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะหลักๆแล้วเนี่ยก็มาจากการที่เราลดค่าใช้จ่ายพนักงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางลงนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยในปี 2024 เนี่ยมีจำนวน 14.9 ล้านแต่ว่าในปี 2025 เนี่ยไม่มีเนื่องมาจากว่า รายการนี้นี่เป็นรายการที่จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในปีที่แล้วนะคะรายการนี้ก็คือการที่The Parent บริษัท The Parent เนี่ยตอนแรกมี บริษัทลูกอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทโรงพยาบาล The Parent นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ได้มีการ ตัดสินใจที่จะ ปิดบริษัทโรงพยาบาลไปนะคะ ก็เลยส่งผลให้เกิดค่าใช้จ่าย จากการ write off ตัว asset ของโรงพยาบาลที่ไม่ได้ใช้นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตัว งานระหว่างก่อสร้างซึ่งก็คือตัวงานเสาเข็มออกนะคะก็เลยส่งผลให้เกิดค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นรายการพิเศษในปีที่แล้วนะคะ สำหรับ ตัวดอกเบี้ยก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะเนื่องมาจากว่าทางธนาคารปรับลด อัตราดอกเบี้ยลงนะคะก็เลยส่งผลดีต่อบริษัทนะคะ จากที่รายงานมาทั้งหมดนะคะก็จะพบว่าบริษัทในปีนี้นี่มีกำไร17ล้านนะคะในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยขาดทุน27ล้านกำไรเพิ่มขึ้นมาประมาณ45ล้านนะคะ ค่ะสำหรับกราฟนี้จะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นถึงยอดขายของเครื่องมือแพทย์นะคะในช่วง3ปีย้อนหลังเนี่ยก็จะพบว่า สินค้าของบริษัทเนี่ยก็มียอดขายที่ ค่อนข้างเหวี่ยงพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าบริษัทเนี่ยมียอดขายที่ลดลงจากสินค้ากลุ่มใช้แล้วทิ้งนะคะลดลง อันนี้จะเป็นกราฟที่แสดงรายได้จาก การขายสินค้ากลุ่มใช้แล้วทิ้งนะคะก็จะพบว่า ในปี 2025 เนี่ยมียอดขายที่ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับปี 2024 นะคะก็สาเหตุหลักแล้วเนี่ยก็มาจากการที่ว่า บริษัทเนี่ยเปลี่ยนนโยบายนะคะก็คือจะไม่ขายสินค้ากลุ่มที่ มี margin ต่ำนะคะแล้วก็หันไปโฟกัสขายสินค้าที่มี margin สูงขึ้นแทนอย่างเช่นสินค้าจากจีนเป็นต้นนะคะ ค่ะอันกราฟนี้จะแสดงให้เห็นถึงยอดขายสินค้ากลุ่มเครื่องมืออุปกรณ์นะคะก็จะพบว่ามีแนวโน้มที่ลดลงนะคะเนื่องมาจากว่าบริษัทเนี่ย มีบริษัทเครื่องมือแพทย์ ที่ทำเกี่ยวกับPrincipal ที่ทำเกี่ยวกับเครื่องมือผ่าตัดเนี่ยเขาได้ยกเลิกสัญญาตัวแทนในปี 2024 นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัท TM เนี่ยก็ยังคงมีขายสินค้าเครื่องมือผ่าตัดแบรนด์อื่นๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นถึง ยอดรายได้จากการให้บริการของที่The Parent Nursing Home นะคะก็จะพบว่ามีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องมาจากว่ามีคนไข้เข้ามาใช้บริการจำนวนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นตัวกำไรขั้นต้นแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นนะคะก็จะพบว่า กำไรขั้นต้นของบริษัทในปีนี้เนี่ยดีกว่าปีที่ผ่านมานะคะก็เนื่องมาจากว่าบริษัทเนี่ยหันมาขายสินค้าที่นำเข้าจากจีนมากขึ้น นะคะแล้วก็สินค้าจากจีนเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าแล้วก็ ไม่ต้องเสียภาษีนะคะก็เลยถูกกว่า อันนี้จะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นกำไรสุทธิแล้วก็อัตรากำไรสุทธินะคะก็จะพบว่า ในปี 2025 เนี่ยบริษัทเนี่ยมีผลประกอบการที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปีที่แล้วก็จะมีรายการพิเศษรายการหนึ่งนั่นก็คือรายการค่าใช้จ่ายอื่นที่เป็นการ write off ตัวเสาเข็มของบริษัทโรงพยาบาลนะคะประมาณ14ล้านแต่ว่าในปีนี้ไม่มีนะคะประกอบกับกำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ลดลงก็เลยส่งผลให้ตัวผลประกอบการในปีนี้นี่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว ค่อนข้างมากค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกราฟแท่งที่แสดงฐานะการเงินของบริษัทนะคะก็จะพบว่า ตัว total asset เนี่ยตอนนี้ก็ ลดลงมาอยู่ที่862ล้านนะคะเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่แล้วเนี่ยก็หลักๆแล้วก็มาจากการที่บริษัทเนี่ยได้ จ่ายชำระหนี้คืนธนาคารนะคะ จากการที่บริษัทจ่ายชำระคืนหนี้ธนาคารก็เลยส่งผลให้ตัว DE ratio บริษัทก็ต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอจบการรายงาน
อืม
แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ วันนี้ไม่มีคำถามอะไรเลย เคลียร์มาก หรือไม่ก็ผู้ถือหุ้น ทิ้งหุ้นหมดละ <laughs> โอเคนะคะค่ะถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขอจบการรายงาน ผลประกอบการนะคะไตรมาสที่3เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ